สรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทราบกันค่ะว่ารางวัลล่าสุดนะคะ ที่ทางห้องสมุดประชาชนจังหวัดพิษณุโลกได้รับมาคือรางวัลอะไรนะคะ และวันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแนวคิด lifelong learning lifelong learning เราจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราได้อย่างไรบ้าง ผู้ร่วมรายการของเราสองท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณอนันต์คงชุม ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิษณุโลก ท่านที่สองค่ะ คุณลักคณาบุญดี บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษห้องสมุดประชาชนจังหวัดพิษณุโลก สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอเรียนถามทางด้านของท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิษณุโลกก่อนเลยนะคะ ถึงภาพรวมของการจัดการศึกษากศนมาเป็นสกร เอ๊ะ กศนเราคุ้นกันดี แต่สกรคืออะไรคะท่านเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับผมครับก็ขออนุญาตเรียนต่อท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับว่าเดิมเนี่ยภารกิจในการจัดการศึกษานอกระบบเนี่ยเป็นภารกิจของกรมการศึกษานอกโรงเรียนซึ่งในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างของกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่พวกเราเรียกกันย่อๆว่าสำนักงานกศนเป็นชื่อกศนที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยนะครับ
ค่ะ
โดยภารกิจหลักเมื่อครั้งกระนั้นเนี่ยจะมีภารกิจเกี่ยวกับการจัดการศึกษานอกระบบเป็นหลัก แล้วก็ส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย วิธีการที่จะใช้ในการจัดการศึกษานอกระบบนี่ก็คือจะให้บริการกับผู้รับบริการคือประชาชนที่อยู่ในวัยนอกโรงเรียนนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของการศึกษาพื้นฐานหมายความว่าเรียนเพื่อที่จะรับวุฒิให้มีวุฒิการศึกษาในชั้นประถมมัธยมศึกษาตอนต้นหรือมัธยมศึกษาตอนปลายอันหนึ่ง กับการศึกษานอกระบบในรูปแบบการศึกษาต่อเนื่องหมายความว่าให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องที่ประชาชนสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานอาชีพนะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตกิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชนเป็นต้น ที่สำคัญครั้งนั้นเนี่ยจะมีการศึกษาตามอัธยาศัย
อา
การศึกษาตามอัธยาศัยหมายความว่าการศึกษาที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนเมื่อเขามีโอกาสและมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในเรื่องใดๆจนต่อมาเมื่อปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมาครับประมาณเดือนมีนาคม สองห้าหก มีการบังคับใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นต้นมา รูปแบบของการส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยก็จะ อยู่ในมาตราหกนะก็มีการส่งเสริมการเรียนรู้อยู่สามรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต รูปแบบที่สองในการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองและรูปแบบที่สามก็คือการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในงานของการศึกษาตามอัธยาศัยเดิมเนี่ยนะครับที่ส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้ในเรื่องที่เขามีความต้องการมีโอกาสมีความถนัดตามความสนใจเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วัตถุประสงค์หลักนี่ก็คือต้องการให้ประชาชนเนี่ยได้มีความรู้เพิ่มพูนความรู้ให้มีความรู้เท่าทันกับพัฒนาการของโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอย่างรวดเร็วครับ
ตลอดเวลาอืม
งานห้องสมุดประชาชนเนี่ยจะมีส่วนช่วยตรงส่วนนี้ครับ ในโครงสร้างของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในปัจจุบันเนี่ยส่วนราชการเนี่ยเป็นกรมนะฮะหมายความว่าเป็นกรมอยู่ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณการมีสถานภาพเป็นนิติบุคคล และก็มีโครงสร้างย่อยในระดับจังหวัดเนี่ยก็จะมีสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเพิ่งมีประกาศออกมาเมื่อวานนะครับ
อือฮึอือฮึ ค่ะ
แต่งตั้ง จัดตั้งให้มีสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
อือฮึ
ในระดับอำเภอจะมีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ เก้าร้อยยี่สิบห้า แห่งนะครับแล้วก็ มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลอีก เจ็ดพัน กว่าแห่ง เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าแห่งนะครับทุกตำบลจะมีทุกตำบลจะเป็นองค์กรหรือหน่วยงานที่มีโครงสร้างอยู่ทั่วทุกตำบล
อะฮะ
ในระดับอำเภอจะมีงานที่สำคัญอยู่งานหนึ่งก็คืองานห้องสมุดประชาชนซึ่งรวมทั้งห้องสมุดประชาชนจังหวัดด้วย ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองพิษณุโลก
ค่ะ
นะครับซึ่ง ภารกิจหลักก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะ
อืม
มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีความรู้เท่าทันกับพัฒนาการของโลกอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับรวมทั้งเป็นที่รวมให้คนมาเรียนรู้ในเรื่องต่างๆอยู่ด้วยกันที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับของจังหวัดพิษณุโลกที่อยู่อำเภอเมืองนี่นะฮะอาจจะมีศูนย์เรียนรู้ผู้สูงวัยซึ่งจะทำให้เป็นต้นแบบ
ค่ะ อุ๊ย ดีมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นการรวมกลุ่มของประชาชนเพื่อให้เขาค้นคว้าได้เรียนรู้เรื่องต่างๆเนี่ยตามความถนัดความสนใจของกลุ่ม มีกิจกรรมมากมายครับ
ค่ะ
กิจกรรมตัวอย่างอย่างเช่นกิจกรรม ดี ไอ วาย ง่ายนิดเดียวที่ทางบรรณารักษ์คุณลัคนาเนี่ยออกอากาศทาง
อืม ค่ะ
สื่อออนไลน์เพื่อที่ให้คนที่สนใจเข้ามาเรียนกิจกรรมเหล่านี้นะฮะทำให้คนที่เขามีความสนใจมีความถนัดนะครับในเรื่องที่เขาออนไลน์ในขณะนั้นเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เข้ามาทำตามสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพได้แล้วก็ทางห้องสมุดประชาชนจัดตลาดนัดนะฮะเอากิจกรรมที่มาทำเสร็จแล้วมีผลผลิตมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมาขายนะส่งเสริมให้มีรายได้เกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น
อือฮึ อะฮะ ค่ะ เดี๋ยวเราสอบถามคุณลัคนากันต่อกันดีกว่า
ครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ คุณลัคนาเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยไม่เคยเข้าไป คิดว่าห้องสมุดประชาชนก็เหมือนห้องสมุดทั่วไป แต่ที่นี่แตกต่างจากที่อื่น เหมือนที่ท่านผอ.ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ เดี๋ยวให้คุณลัคนาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ว่าการบริหารภาพรวมของที่นี่เป็นอย่างไร และห้องสมุดของเราแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรกันบ้าง และสิ่งสำคัญที่สุดนี่คือห้องสมุดของเรามีชีวิตอย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะในส่วนของห้องสมุดของเรานะคะก็จัดกิจกรรมในรูปแบบของ Co-learning Space คือการใช้พื้นที่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเพื่อสร้างจินตนาการแรงบันดาลใจต่างๆให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการโดยไม่จำกัดเพศวัยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ นอกเหนือจากการอ่านค่ะ
ค่ะแล้วเวลาเข้าไปเนี่ยบรรยากาศที่เราเห็นนะคะ
ค่ะ
คือคนทุกช่วงวัยสามารถไปใช้บริการได้ตรงนี้หมดนะคะ อ่านหนังสือก็มีมุมให้น้องๆหนูๆก็มีมุมกิจกรรมให้น้องๆหนูๆได้ทำกิจกรรมวาดรูปต่างๆ เพราะอะไรเราทำให้ห้องสมุดประชาชนของเราคนทุกวัยสามารถมาใช้บริการได้ค่ะ
นั่นคือบรรณารักษ์นะคะมีจิตใจที่บริการนะคะแล้วก็มุ่งเน้นที่จะให้ทุกคนมีความสุขที่มาใช้บริการห้องสมุดของเรานะคะโดยที่เราจะให้บริการด้วยหัวใจคือสอบถามว่าต้องการสิ่งไหนต้องต้องการให้เราสอนทำอะไรหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะตอบสนองความต้องการของเขาค่ะ
อือฮึ อือฮึ ล่าสุดเคยเห็นมีสอนทำบุหงาด้วย อยากพัฒนาอาชีพเราก็สอนอาชีพให้ด้วยอา
ใช่ค่ะ ได้ค่ะตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีก็มีนะคะแล้วก็ทำศิลปะเดคูพาจก็มีด้วยค่ะหลาก
โอ้โฮ
นี่
หลายมากค่ะหลากหลายมาก
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณล่าสุดเห็นบอกว่ามีการประกวดคลิปวิดีโออยากให้เล่าถึงเรื่องของการประกวดคลิปวิดีโอสักนิดนึงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เชิญค่ะ
ที่มาที่ไปยังไงคะ
ค่ะคือทางกรมส่งเสริมของเรานะคะก็มีหนังสือแจ้งมาว่าเราจะจัดกิจกรรมวันรักการอ่าน
ค่ะ
อือฮึ
นะคะในวันที่สองเมษายนแล้วก็ให้กลุ่มของสำนักงานจังหวัดของเราอะค่ะจัดประกวดขึ้นมาค่ะห้องสมุดของเราก็ได้มารวมตัวกันคิดนะคะกับทีมงานกับเครือข่ายต่างๆว่าเราจะจัดทำคลิปอันนี้ยังไงเราก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจว่าเราจะทำคลิปวิดีโอที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับกำลังใจกับคนที่เขากำลังท้อแท้หรือผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เอาประวัติของคุณครูเบญจาอิมวิทยานะคะเป็นข้าราชการบำนาญมาทำเป็นคลิปวิดีโออ่านต่อชีวิตค่ะแล้วก็เข้าประกวดในระดับจังหวัดเราก็ได้รางวัลชนะเลิศแล้วก็เป็นตัวแทนชนะเลิศของกลุ่มห้าขุนศึกด้วยแล้วก็ไปต่อระดับประเทศได้รับรางวัลชมเชยกลับมาค่ะ
โอ้โฮนะคะท่านผอล่ะคะได้รับรางวัลกลับมาแบบนี้ชื่นใจไหมคะหายเหนื่อยไหมคะ
โอ้โห
ก็ด้วยความชื่นชมยินดีกับความทุ่มเทและกับความตั้งใจของทีมงานนะครับ
ค่ะ
เขาได้ทำงานหนักแบบนี้มาต่อเนื่อง แล้วก็กิจกรรมของห้องสมุดประชาชนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีเกมลักษณะนี้อยู่ต่อเนื่องมีผลงานออกมาอยู่อย่างต่อเนื่องครับอันนี้ก็ได้ชื่นชมและให้กำลังใจโดยตลอดครับนะ
อืม ค่ะแล้วสโลแกนนะคะ lifelong learning อันนี้เป็นสโลแกนของเราเองหรือว่าเป็นสโลแกนที่ส่วนกลางเขากำหนดมาให้เราทำคะ
ส่วนส่วนกลางกำหนดเข้ามาค่ะ
อาแล้ว lifelong learning คืออะไร
การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนาะ
ที่ไม่มีที่สิ้นสุดอา
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะอะไรอ่าส่วนกลางถึงยึดแนวคิดนี้เพื่อให้เราเนี่ยไปต่อยอดต่อเป็นชิ้นงานคะ
เพราะคนเราก็ต้องเรียนรู้ตั้งแต่เกิดจนถึงตายเนาะนะคะทุกอย่างมีการเรียนรู้หมดสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็คือการเรียนรู้นะคะเราต้องไม่หยุดเรียนรู้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนให้เรียนรู้ต่อไปค่ะ
ตายอืม นะคะโดยเฉพาะอือฮึ
แล้วแบบนี้เนาะถ้าเกิดอยากเรียนรู้ถ้าเกิดว่าอยากสอบถามว่าอยากเข้าไปรู้เรื่องนี้อยากเรียนเรื่องนี้หรืออยากส่งข้อความไปบอกว่าเนี่ยอันนี้มีสอนแบบนี้ไหมติดต่อยังไงช่องทางไหนเปิด
อือฮึ อา
โอ้
ทำการเมื่อไหร่ยังไงคะ
ค่ะช่องทางนะคะก็มี Facebook นะคะห้องสมุดประชาชนจังหวัดพิษณุโลกนะคะอ่า YouTube นะคะบันพาเพลินนะคะแล้วก็ TikTok ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพิษณุโลกค่ะทุกช่องทางสามารถติดต่อสื่อสารกับพวกเราได้หมดเลยนะคะ
ค่ะอยากให้ท่านผู้อำนวยการค่ะฝากถึง แนวคิดแง่คิดดีๆนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปที่ชมรายการของเราอยู่ บางคนคิดว่าเอ๊ะตัวเองแก่เกินไปแล้วที่จะไปเริ่มเรียนรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งใหม่ อยากให้ผอ.ให้แรงบันดาลใจพวกเขาไปด้วยนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้มันไม่มีที่จบสิ้นจริงๆค่ะ
ครับมีสโลแกนอันหนึ่งที่เราพูดกันติดหูว่าว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะฮะความรู้สามารถที่เรียนรู้ได้ตลอดเวลา
อือฮึ
แล้วก็ทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เนื่องจากว่าความรู้ของโลกนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา lifelong learning เนี่ยเป็นคำตอบให้กับทุกคนที่จะเข้ามาค้นคว้าหาความรู้ได้ตลอดเวลา ในห้องสมุดประชาชนเนี่ยได้จัดเหตุการณ์อำนวยความสะดวกให้กับทุกคนเพื่อที่จะให้เข้ามาเรียนรู้ได้ทั้งหมดนะฮะ เดินเข้ามาจะมาพบเจ้าหน้าที่ที่จะคอยช่วยเหลือในเรื่องของการสอบถามความต้องการความถนัดความสนใจ
อืม
และจะจัดเหตุการณ์ให้ตอบสนองตามความต้องการเลย ใครอยากจะมาเรียนเกี่ยวกับงานประดิษฐ์นะรวมกลุ่มกันมาเราจัดให้นะใครอยากจะมาค้นคว้าหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ จะมีบรรณารักษ์คอยแนะนำนะการเรียนรู้ตลอดชีวิตนี่เป็นเรื่องที่จำเป็นกับทุกคนครับที่จะต้องทุกคนต้องจะต้องดำเนินการให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะและ ค่ะ และคนอีกหนึ่งกลุ่มนะคะอยากที่จะไปเข้าอยู่นะคะในการศึกษานะคะการศึกษาพิเศษการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยเขาสามารถไปติดต่อได้ช่องทางใดบ้างแล้วก็มีหลักสูตรอะไรที่น่าสนใจบ้างคะเชิญค่ะ
ในหน้า เฟซบุ๊กของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิษณุโลกสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับในส่วนอื่นๆเนี่ยคนที่ยังไม่จบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะประถมมต้นมปลายนะครับเรามีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออยู่ทั้งหมดเก้าอำเภอที่พร้อมที่จะรับสมัครตลอดเวลาในห่วงเวลานี้ครับเดือนเมษาจนถึงกลางเดือนพฤษภาเนี่ยกำลังรับสมัครผู้ที่จะเข้าเรียนต่อในชั้นประถมมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายอันนี้เรียกว่าการเรียนเพื่อเพิ่มคุณวุฒิตามระดับนะครับเป็นการการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับนะครับเป็นรูปแบบการศึกษาระบบของเรามีผลงานเด่นที่เป็นตัวอย่างได้เรื่องของการจัดการศึกษาผ่านระบบออนไลน์นะครับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากับคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคยคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในแปดหน่วยงานที่เป็นต้นแบบระดับประเทศนะครับของเราตรงนี้สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของคน anyone anytime anywhere
อ๋อ
นะใครก็เรียนได้เรียนที่ไหนก็เรียนได้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
ใช่ ค่ะ
ห้องเรียนออนไลน์ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิษณุโลกซึ่งห้องสมุดประชาชนนี้เป็นหน่วยหนึ่งที่เปิดบริการบริการให้คนเข้าไปเรียนครับ
โอ้โห ครบมากๆสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณลัคนามากๆนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ที่มาพูดคุยในรายการวันนี้นะคะคือน่าสนใจทุกประเด็นจริงๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่นะคะห้องสมุดประชาชนจังหวัดพิษณุโลกใครที่ยังไม่เคยไปดิฉันอยากให้ไปสักครั้งหนึ่งแล้วท่านจะหลงรักห้องสมุดที่นี่จริงๆเพราะห้องสมุดที่นี่ไม่เหมือนใครเป็นห้องสมุดที่มีชีวิตแล้วก็รวบรวมทุกเรื่องราวเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้พัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะนี่คือเรื่องราวในรายการห้องนั่งเล่าของเราวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพักผ่อนเสาร์อาทิตย์อย่างมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ